เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน หากหวังรวยจะได้สมหวังอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอน ของการงานอดทนไว้อีกอึดใจเดียว ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานต่อไป ใกล้จะถึงเส้นชัยอีกไม่นานแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากเรียกว่ารักแท้ก็ได้เลย เพราะต่างคนต่างดูแลกันดีมาก ส่วนคนโสดความรักกำลังจะมาเยือนในเวลาและจังหวะที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสรวยด้วยสองมือของตัวคุณเองล้วนๆ ส่วนการลงทุนในช่วงนี้ต้องรอไปก่อน เรื่องของการงาน มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงาน เบื้องหน้าคุณจะยิ้มแบบอิ่มเอม แต่เบื้องหลังคือความทุ่มเทและมุ่งมานะ กว่าจะถึงจุดนี้ก็ไม่ง่ายเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยังอยู่ดีมีสุขและจะครองรักกันไปอีกนานแสนนาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนดี อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการงานตอนนี้ใกล้จะถึงความสำเร็จที่คุณรอคอยมานานแล้ว แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าเมื่อสิ่งที่ได้มาตามที่คุณต้องการ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีอาการพ่อแง่แม่งอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ส่วนคนโสดมีแต่คนคุย ส่วนคนคบหาจริงจังยังไม่มี สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินดวงดีมีทรัพย์ ช่วงนี้คนเกิดวันพุธยิ้มหน้าบานไปเลย เพราะเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเข้ามาอีกไม่ช้าไม่นานแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันในทุกๆด้าน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับใครบางคนผู้ควรและเหมาะสม สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหา เพราะคุณเป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายอยู่แล้ว เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณเจริญก้าวหน้าสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน ตามที่คุณปรารถนายิ่งขยันก็ยิ่งได้มากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนแต่อย่างใด ส่วนคนโสดบุญนำพาจะได้พบกับคนที่คุณตามหามานาน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ดวงดี มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบรัวๆมาจากทุกทิศทุกทาง เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานข้างหนักพอสมควร และจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ทีก็ดีบางทีก็ร้าย ทะเลาะกันบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าดีอยู่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆทำให้ฐานะมั่นคงในวันข้างหน้า เรื่องของการงานคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยถึงแม้จะประสบความสำเร็จหนทางสู่ความฝันไม่มีทางลัด อยากได้ก็ต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเองและจะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่แม้ว่าคุณและคนรักจะไม่หวาน แต่ก็พึ่งพากันได้ตลอด ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนดีทั้งดีทั้งกายและดีทั้งใจ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ